มันหนังคนละม้วนครับเพราะว่าคราวก่อนชนะเพราะว่า
เราต้องเห็นก่อน
counter strat ล้วนๆไงแล้วพอเขาแก้ตัวเองมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เราไม่มีข้อมูลละเรา counter strat ไม่ได้ละคือตอนนี้ MITH ถือว่าผ่านมาตรฐานครับเต็มร้อยได้ได้เกินห้าสิบคะแนนแล้ว แค่ไปหาอีกห้าสิบคะแนนเพื่อจะไปแชมป์โลกเฉยๆครับ เอ่อ MITH กับ DSG นะครับเอ่อมาไม่ทัน นิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรราวเดียวมั้ง เอ่อเล่นห้า map ส่วนตัวมองว่าต้องต้อง predict ใช่ไหม predict predict แหละแต่ว่ามันจริงๆก็รู้ผลก่อนนะนะ predict ว่าน่าเป็น DSG ชนะนะ เพราะวันก่อน MITH ที่ชนะไปชนะเพราะเรื่องของอะไรนะ counter strat ล้วนๆกับเอ่อความ เรียกว่าความเลิศเล่อของ DSG เฉยๆนะครับถ้าเรื่องการเล่นการอ่านแผนจริงๆไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นและเรื่อง comp DSG ดูดีกว่าด้วยเล่นความง่ายของการเล่น DSG ดูดีกว่าอยู่ดี
แต่ถือว่าทำได้อย่าง
เอ่อ MITH ก็ต้องดูว่า DSG จะเล่นเลิศเล่อเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็ MITH จะสามารถ counter strat ได้มีประโยชน์อย่างเดิมหรือเปล่าเพราะว่า จริงๆ DSG เขาเห็นแล้วว่า MITH เล่น counter strat หนักมาก
ไกลครับที่
เขาน่าจะแก้มาแล้วพอสมควรถ้า counter strat ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย MITH ไม่น่าได้แบบแบบ แบบนี้กับ Ascent ไม่น่าได้ ก็ต้องไปดู map อื่นๆเลยแต่ แต่อาจจะได้อยู่มั้งดูก่อน เล่นเอ่อ stack
เหมือนจะปล่อยที่ A site เลยครับ
MITH ก็หาข่าวหาเจอว่า stack ตรงไหนเพราะว่าเขา eco
แพ็กกันอยู่หน้าทางเข้า B นะครับในใน site B ครับขอ
DSG ห้ามปล่อยข่าวก่อนครับต้องบังคับให้ MITH เข้าหา stack ให้ได้ อือฮึซึ่งก็ MITH ก็ซื้อผิด site ใช่ MITH ซื้อผิด site ณตอนนี้ โอเค ที่รัวเล่น Initiator ได้เหมือนกับตัวแบบ ไอโซจริงๆนะ เป็นผู้เล่นที่ดูไม่เหมาะกับการมาเอาเป็น Initiator จ่ายของเลย ดูเป็น Secretary ดูเป็น list แบบ Demon One เยพวกนั้นมากกว่า
ให้คมไปทีนึงฮะตรงนี้ก็เดยอนครับและเดยอนเอาไปอีกหนึ่งครับ
เอาชิบหายแล้วไงเสียปืนยัดไส้อย่างนั้น
ไปวางมาแล้วนะครับตรงนี้แล้วเป็นเซฟิรอสครับได้ทางด้านของเครซี่กายไปอีกหนึ่งเหมือนกันนะครับเซฟิรอสสวยงามครับจังหวะนี้ปิดงานทางของเดยอน
สวยครับ ยังได้อยู่แต่แอบเสียปืนเยอะไปนิดนึง แล้วก็ซื้อ site ผิดด้วยครับเพราะว่าเมื่อกี้เขา stack สามเขา stack site หนึ่งแหละแต่ว่า MITH หาไม่เจอจริงๆว่าเขา site ไหนก็เลยเข้า ดุ่มๆไปเลยเลือกสักอันหนึ่งเลือก B ไป ก็ห้าสิบห้าสิบนั่นแหละครับไม่มีอะไรเยอะ
เลยครับนี่ฮะ
ไอคลิปนี้ก็คงไม่ใช่วิเคราะห์เดือดนะครับน่าเป็นวิเคราะห์ธรรมดา แบบดูยาวๆไปแบบ กล่อมนอน ไม่เน้นดูเพื่ออะไรหรอกนอนนอนอย่างเดียวนั่งฟังไป เมื่อกี้เจอเจ็ดหนึ่งตัว เจอออฟแต่ก็เลือกจะเข้า ฮะลุมตายได้ไงอ่ะ
เสี้ยววินาทีครับก่อนที่แทรชจะ
มันมัน smoke อยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ดีเทรนฮะ
อ๋อ
แต่ว่าตัดทางของก็ดูไม่ได้ครับ
อันนี้โทษใครไม่ได้ครับมันมันเวอร์ไปนิดนึง
ครับแบบนี้
ช็อตแบบ
ต้องวนกลับครับ
สุดตีน อ๋อแล้วมิดราวนี้น่าจะเสียแล้วครับถ้าอย่างนี้ เพราะว่าขาดตัวชิกเป้าไปแล้ว แต่ของอยากเคสกายเอคอนอันนี้ชนะเลย โอเคครับน่าจบแล้วครับ ราวนี้ เช็คหน้า A ไม่เจอแล้วครับ
ต้องเช็คเยอะนิดนึงครับ
เรียบร้อยครับ แล้วดันหน้า A โอเคครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ ดี เอส ซี ครับราวนี้
ทาวเวอร์อีกครับเช็คต่อ
ไม่นิ่งนะ จริงๆไม่ไม่ต้องถือ molly อะไรทั้งนั้นครับ โฮรออย่างเดียวเมื่อกี้ เป็นที่ครับ มันมันแพ้ไปตรงที่เอ่อจ่ายของทุกอย่างจะจะ rush B ครับ แต่ว่าโดน op shot ตัดไปแบบจังหวะเสี้ยววิ แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า map control ไม่เหลือละ เพราะตั้งใจ rush แต่ว่าไม่ไม่เอาตั้งใจ rush ถูกต้อง คือตั้งใจ rush มันจะไม่เอา map control ครับ อย่างเมื่อกี้เลย แล้วพอมา rush ไม่ได้โดนตัดก่อนหนึ่งตัวก็คือจบ ต้องหาทำที่อื่น ซึ่ง ดี เอส ซี เขา book play เก่งครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นคือจริงๆต้องพุ่งเข้าไปเลย แบบฝืนๆไปเลย จะมีโอกาสหน่อย ถ้าไป contact เดินที่อื่นอย่างเงี้ยก็ ดี เอส ซี ก็กินขาดครับ เขาเล่นแข็งพอสมควร เล่นแบบ book play มากๆ ก็น่าจะ ดี เอส ซี ชนะแหละมั้ง ถ้าถ้าดู ดี เอส ซี แก้มาดีอย่างนี้ คือไม่ยอมให้ MITH counter strat ซะทีเดียวครับ ปกติทีมที่ book play มันจะมีปัญหาเรื่องการโดน counter strat ซึ่ง ดี เอส จี เจอแล้วรอบหนึ่งมันน่าจะไม่เจออีกแล้วอะ
ราวที่ผ่านมานี่ก็ต้องบอกเลยว่าไปยืนซ้อนไล่พอดีนะ บริเวณ mid
สังเกตว่า ดี เอส จี เล่น op ตั้งแต่ราวแรกๆนะครับ แล้วก็เล่นยาวๆมาเพราะว่า เขาก่อนเจอ MITH counter ด้วยการ contact บ่อยครับ ก็ op ไปเลย เพราะ MITH เอ่อเดิมที MITH ก็เป็นทีมที่ชอบ contact อยู่แล้วครับ ไม่ว่าเล่นแบบไหนก็เล่นชอบ contact มากเลย ถ้าเจอ op มันก็จะลำบากอย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องปกติ
มีท็อปมันเห็นนะ
<coughs> จริงๆ ถ้า ดี เอส จี ทำกันบ้านมาเวอร์กว่านี้ทำ double op ขึ้นมานะ โอ้โห จบ
ใครดันออกมา
จบแบบจบจริงๆ แต่แต่ก็มันก็เสี่ยงอยู่เนาะ เสี่ยงอยู่พอสมควร แต่มันก็ต้องตั้งใจ hard read นิดนึง
ค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับส่วนทาง
ซึ่งแบบนี้ยังไม่เคยเห็นใคร double op นะ
เปิดมาเหมือนจะมี
ถ้าจะมีก็พวกนู่นนะ Breeze Ascent พวกนั้น แบบนี้ไม่เคยเห็นใครทำ
โฮตัวเองเนี่ยอยู่ด้านใน site ครับเป็นฝ่ายตั้งไซรอนครับจากด้านใน A
อยู่ข้างนอกเออจะ rush เข้าครับ
อยู่แล้วเกมบุกของเอ
ซึ่งไม่ชอบเท่าไหร่
จ่ายทันทีครับปิดมุมการเล่นของ
อ๋อ
ไประวางเป้า headshot ต่อมา
เดี๋ยวนะ
มุมนี้คิดว่าครับไป trade ทางของเดยอน
คือทำไมเอา shotgun มาให้ตัวที่ต้องเปิด
เล่นแล้วจังหวะขึ้นมาบน
ไม่ get
คิรัวขึ้นมันได้หายเลยตัดสองครับด้านใน A site ของเอ เจ
เข้าใจว่าจะ smoke ช่วยแต่มันก็ยังเสี่ยงยากอยู่ดี
ทาวเวอร์เดินแรงมาเลยครับ โอ้และเครซี่กาย
Oh my god เคซี่กาย เล่นโคตรเสี่ยงเลยคนเนี้ย
เวล่าไป ซี จี ไอ
ชอบช็อตลักไก่มากๆครับคนนี้
ไปตก
ถ้าใครเจอกรุณารู้ไปเลยว่าเขาจะลักไก่บ่อย
สองต่อหนึ่งครับ ได้เปรียบอยู่หลัง site มา หลัง site มาแล้ว ตรงนี้เคซี่
ๆอ๋อจริงเขาเดินกลับมาได้ จริงต้องเล่นกับเพื่อนครับ ไม่น่าโดนเท่าไหร่
A site เลยครับต้องอาศัยจังหวะวัน
เพราะถ้าเขาได้ยินเสียงโดนเขาไม่ปล่อยตัวมาตรง tower ครับ
คืนกลับไปเล่น
เขาชอบเล่นลักไก่ครับ
เคซี่กาย
ได้ A Tower
แต่ซิลอสก็คัดเก่งตลอดนะ แทบไม่เคยแพ้คัดเลยมั้งคนนี้
ไว้ครับจังหวะจะเดินนี่ก็รอลงมาจังหวะ
โอเคเอ็น ที
หลังหันหลังหน่อยไหมเซฟิรอส
เลยไป
แล้ว timing เหลือบๆกันหน่อยมานี่มาเดียวรอ
เฮ้ย ซิลอสไม่เคย เอ็น ที ครับ เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที
คิวนี้ของเครซี่กายครับ
แอบพลาดนิดนึงตรง ซี จี เอส นิดนึงครับ ไม่น่าโดนตรงนั้น
เสียจังหวะครับตอนที่เนบูล่าหมดไปครับ
เพราะเขารับมาได้แล้วก็โดนตรงนั้นยังไงมันก็ไม่เจออะไรอยู่แล้วครับ เพราะเมื่อกี้เขาอยู่ tower
นะครับสำหรับ MITH ครับ A Tower
จริงต้องให้เพื่อน smoke ให้ ซึ่งซิลอสจริงๆ smoke ได้ หรือไม่ก็ ulti ได้เลยครับ แล้วก็เดินออกมาเลย เล่น สองหนึ่งดีกว่า
ตัดสองในจังหวะที่เหมือน MITH เนี่ยจะเซต
แอบใจของแบบแอบกดดันตัวเองไปนิดนึงมั้ง ให้เดา
มองอีกมุมหนึ่งนะตรงที่ว่าถ้า A Tower เราไปยึดครองไว้ได้ก่อน แล้วเราไป
ห้าสองครับแล้วครับ
เป้ารอมุมที่ได้เปรียบ
มันหนังคนละม้วนครับ เพราะว่าเขาก่อนชนะ เพราะว่า
เราต้องเห็นก่อน
counter strat ล้วนๆไง แล้วพอเขาแก้ตัวเองมาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราไม่มีข้อมูลละ เรา counter strat ไม่ได้ละ ก็อยู่ที่การเล่นล้วนๆละ
เล่นได้นะ
แล้วซึ่งการเล่นล้วนๆ ดี เอส จี ดีกว่าตั้งแต่ตั้งแต่วันก่อนละ
ปล่อยไปถึงห้าราวิน
MITH นี่เป็นทีมที่คล้ายๆกับ OpTic เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็น OpTic ที่ comp ไม่โอเคเท่าไหร่เฉยๆ
ครับ
สมัยนั้น OpTic ก็เล่นประมาณนี้ครับ counter strat เก่งมาก ด้วยความที่โค้ชเขาเป็นโค้ช counter strat เปิดมารอบแรกเมื่อไหร่ตกสายล่างตลอดครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือสู้ได้มาตลอดเพราะว่าเคาน์เตอร์เก่ง
ครึ่งเวลาแรกเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะผมว่าหรือไม่ก็
น่าจะลองเปลี่ยน comp นะ MITH น่าจะเล่น comp ให้มันสมเหตุสมผลให้ทุกให้ครบทุก map ก่อน
ไม่แน่
แล้ว counter strat เพิ่มเข้าไปมันจะเก่งมากเลย
เพื่อมา
แต่ก็เข้าใจนะว่าตัวตัวผู้เล่นอาจจะเล่นได้ไม่ครบทุกตำแหน่ง อย่างคิรัวก็เล่น เค โอ ไม่ได้ MITH ก็เลยไม่เลือก เค โอ แบบนั้นเลย เอาไอโซมาแทนเพราะดูมีประโยชน์กว่า ประเด็นคือ ดี เอส จี เลือกกันมาก่อนเลย คือมั่นใจว่าจะกันได้เยอะกว่าด้วยนะ โคตรเวอร์ อันนี้คือแบบทำการบ้านมาขาดเรียบร้อยแล้วครับ
การ rotate กลับมา group up ครับรวมตัวผู้เล่นกันหน่อยอะเกมบุกของ MITH
สุดยังไงนะ
คนครบ
แองเคอร์เป็นโอเมนด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แผนที่ ดี เอส จี เคยเล่นเลยนะครับ อันนี้คือแก้มาล้วนๆเลยนะโอเมนมาเล่นคนเดียว ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ครับเวนเองก็เหมือนจะระวังตัวเองดีครับเซตคัฟเวอร์บันเวได้นะทางเข้าเอาไว้เอาโดนเช็คมาจาก
โดนเจอแล้วต้องยึดพื้นที่สักตำแหน่งหนึ่ง พี โอ Knife อยู่ไหนไม่มีโซวาเลคอนกลางเรียบร้อยครับ rotate B ครับถ้าอย่างนี้
ดี เอส จี เนี่ยสอง controller นะ ช่วยกันเบรกนะครับตรงนี้จ่ายพารานอยาจ่ายมาก่อนเลยแล้วแทรจ่ายมาทางด้านของคิรัวเหมือนกันฮันเตอร์ฟิรี่จ่ายมาจังหวะนี้แล้วไงครับโดดเข้ามาครับเครซี่กายได้แล้วไปก่อนครับแล้วอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วเจ็บด้วย
ครับเป็นเวนได้นะของกระดุมไป
eco เรียก ulti ได้หนึ่ง
จังหวะที่ MITH ยังไม่ได้
ไม่ได้ eco หรอ
ลากเข้ามาล็อกรออยู่จะเป็นคิรัว headshot ไปในมุมแบบนี้
มันก็ลำบากหน่อยครับ เสียดาวปืนเสีย ulti
เปรียบหนึ่งหนึ่งคนด้วยกันเวนเดินเงียบๆเก็บเสียงเนียนๆมาด้านหลังตัวเองดีมีแฟกเมนครับลงมาแต่เป็นแฟกเมนของเพื่อนแล้วลักไก่ออกมาเล่นเวนปิดที่คิวไปแล้ว
อื มอ่านขาดจริงครับ อันนี้คือทำการบ้านมาเรียบร้อยครับว่า MITH จะเป็นทีมที่แบบ มีช่องให้ลักไก่เยอะครับ
แก้จังหวะการเดินดี
ไม่ใช่ทีมที่เล่นละเอียดขนาดนั้นด้วยความที่ของมันละเอียดยากด้วย
รับนะครับ
ตัวมันต้อง contact ล้วนๆแล้วก็จำนวนผู้เล่นมันต้องโฮเป้าโฮนู่นโฮนี่ครับมันมันเน้น performance ผู้เล่นเยอะมากครับ การเล่นประมาณนี้ ซึ่ง ดี เอส จี อ่านเรียบร้อยแล้วก็น่าจะยำเละครับ
ครับโอเปอเรเตอร์
เนี่ย เปลี่ยนชัดเจนเลยนะเอาเมนแปลงเคอร์ครับปกติไม่มีใครทำ ดี ซี ก็ไม่เคยทำอันนี้เขามาแก้ล้วนๆเลย
ครับโอเปอเรเตอร์กระบอกนี้ของเวล่านะฮะ
ลองเสี่ยงเล่น
ต้องยอมรับเขาการบ้านก็ดีอยู่ครับ สมเป็นทีมอันดับหนึ่งที่ให้ไว้ในทัวร์นี้
ว่าตรงกลางเนี่ยไม่มีใครเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านใน site ต้องระมัดระวังให้ดีเราปรับมาเป็นเวลาถูกเวลาขึ้นมาก่อนดิซี่นำมาเซตตารอไว้ เอ็ม ไอ เจ ค่อยๆยึดพื้นที่ด้านหน้า site เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วกระดูกกับ ซี จี เอส ตัดไปก่อนคนหนึ่งแล้ว ซี จี เอส ไหลต่อมาเคลียร์เคซี่กายไปอะไรฮะเหลือแค่สองตัว
สังเกตว่าเมื่อกี้เพอร์แมนผู้เล่นล้วนนะครับ เลือดเหลือหนึ่งครับวิ่งออกมา
หาจุดตำแหน่งตัวผู้เล่นทีมข้ามทันทีอะ
สวยงามครับ
มันเป็นการเล่นที่ reliable สุดๆครับ
กระแทกมา
ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีหรอก แต่ถ้าทำได้มันก็
กระดุมเลือด
แต่มันก็ไม่ควรจะไปเชื่อมั่นว่าจะทำได้ทุกราวครับมันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปครับ
สกิดสกิด
อารมณ์ประมาณเรวทานนะครับ
ได้นะของกระดุมไป
ถ้านึกถึงมิดตอนนี้ก็ได้เหมือนเรวทานปีก่อนครับ
เคลียร์ไปนะฮะ
เอาเอสปาร์เดินตัวเดียวเจ็ตแดชโมเข้าไม่มีแฟตไม่มีอะไรช่วยครับ
ปล่อยแล้วไป
เล่นแบบกะว่าแอดปาร์เป็นพระเจ้าเลย เปิดไปยังไงก็คิวได้อะไรเงี้ย
คือรวมกันตั้งแต่ช่วงต้นราวครับถึงตัวเวร่าเนี่ยพยายามจะมาหาข่าวจากตรงกลางเดินสูงมากครับ
มัน มันไม่ใช่แท็กติกที่ดีที่จะ
mid top เนี่ยไหลมาถึง mid bottom
ไม่ใช่แผนที่ดีไม่ใช่แท็กติกที่ดีครับ
เองก็
มัน reliable เกินไปหน่อย
ได้ดีในการ
เข้าใจว่าเชื่อมั่นในตัว performance ผู้เล่นครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่า performance ผู้เล่นดีครับ แต่ถ้าเจอ performance ผู้เล่นเท่ากันแล้วเล่นแบบนี้มันก็
เคยเจอ
มันก็ไม่ไหวเฉย
ครับในรอบก่อนหน้านะ
เพราะว่าผู้เล่นเล่นยากกว่า
ทางด้านของ Upper Final นะครับก็เป็น
ซีพอร์ตหกราวไม่อิ่มครับพอร์ตอะโคตรเวอร์อะ
ถ้าดู
กะว่ายังไงแบบนี้ก็ชนะ
สองแผนที่นี้เคยเจอมาแล้วในครั้งก่อนนะครับ โดยที่ MITH ชนะไป สอง ต่อศูนย์แผนที่นะครับ
อยากรู้ว่า
แล้วนอกบ้างครับ
ทุยมิดจริงๆมิดเนี่ยเพจเขาหายนะครับ แล้วก็มีแบรนด์น้ำหอมขึ้นมาด้วยนะ ก็กรุณาเรียกเอาเพจกลับมาก่อนที่คนจะคิดว่ามิดคือแบรนด์น้ำหอมนะ คือ ดี เอส จี เปลี่ยนมาแค่เปลี่ยน default แค่ default เดียวเองครับ ยังไม่เปลี่ยนกลับเลย มิดไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ พอไม่ได้ counter stat แล้วสู้ไม่ได้เลย
A ครับสไตล์ลอนมา zero point นะครับ หน้า B ก็จะมีคอยก่อกวนใจครับในส่วนของ Dark Cover ครับ One Way
ทำไมจ่ายข่าวไวเอ่ย
มาทุกรอบอยู่
จ่ายโดนไวทำไมนะ
เล่นอย่าง
เอ่อ
ดี เอส จี ในฝั่งด้านหน้า B site ด้านใน A
อันนี้ไม่ get ครับ อันนี้มันไม่ใช่ book play ปกติของเขาแล้ว อันนี้เป็นการเคาน์เตอร์มาครับ
จ่ายตัวไว้นะสองคนเนี่ย
ปกติมันต้องจ่ายเอาตรงกลางครับ
เวลา
เพราะว่าหน้า A เราปล่อย
จังหวะ peek แรกสำคัญ
แต่นี้ดี
ครับ
เอส จี มองว่าถึงมิดเข้าตรงกลางก็ไม่เป็นไร
เช็คมาเจอหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นหน้าของเวน
น่าจะมองว่ามิดไม่สามารถ execute จากตรงกลางมาได้ครับ เพราะไม่มี เค โอ ด้วยแหละ
อีกครั้งหนึ่งยิงมาอย่างนี้เอาพลาดครับแม่ first shot ไม่ดีครับเวล่า โดนดีซีพ่นใส่หน้ามาจังหวะนี้แล้ววนมาเปลี่ยนตำแหน่งมาแล้วครับด้านของไซรอนไปก่อนครับแล้วไหลเข้ามาแบบนี้เดยอนเคลียร์ด้านของวิงแมนทิ้งไปแต่ว่าด้านของฮีรัวครับได้เดยอนไปเหมือนกันเวลาได้ด้านของกระดุมไปจังหวะนี้เซอร์เฟรอสได้เวลา
ก็ได้ไม่มีปัญหาครับ มันเข้ายากอยู่ครับ เอ่อจริง จริงไม่น่ายิงวิงแมน ได้อยู่
อ่าฮะสองคนเท่าที่เหลือในราวนี้ก็ตัวเล่นของ MITH ได้เปรียบ
เผื่อสงสัยเมื่อกี้ปืนล้วนๆนะครับอยู่ที่
การไหลมาจากฝั่งเอ
performance การเล่นนะครับเพราะสังเกตเห็นว่า
ซี ไล่เข้ามาไซส์ใกล้
contact ออกมาให้ Op จริงๆ Op ไม่ไม่ควรพลาดเลยครับ
แล้วนะฮะ รออยู่แบบนี้ลัวเข้าไปกลางแต่เป็นเครซี่กลายครับที่ทำได้ดีกว่าในช็อตนี้ headshot ไป
แต่เมื่อกี้ Op ยิงได้ขึ้นมาแพ้ไปแล้วครับ แท็กติกไม่โอเคครับเจออย่างนี้
สองต่อสามครับถอยกลับไปอยู่ฝั่ง A main กันหมดเลยฮะการเล่น
แค่ performance ผู้เล่นมันได้เฉย
post plant ของ MITH
เหมือนตอน Full Sense นะแต่ตอน Full Sense ไม่ได้พูดอย่างนี้เฉย
แผนเต็มระบบครับแบบนี้ เอาละครับกล่าวมิกดีเวลก่อนจังหวะแรกวางสตาร์เพิ่มมารอโนวาเพาส์ครับ
พูดแค่ว่าเอ่อ Full Sense เล่นไม่ดีครับไม่ได้อธิบายละเอียด อยากให้มาดูกันเองแล้วฟังทำความเข้าใจกันเอง
ฮันเตอร์ฟิวรี่จ่ายมาจังหวะนี้เซเวอร์ต้องระวังครับเอาครับยิงกระตุกก่อนครับแรสแรสไม่ได้จังหวะแรกครับเครซี่กายตัดไปก่อนยังไงแล้วมาดีฟิวส์ไปอีกครั้งหนึ่งไหลออกมาจังหวะนี้แล้ว
ไม่ เฮ้ยมันแพ้ได้นะเนี่ย เฮ้ย
ซี จี ไอ
ไม่แพ้จริงดิ
เก็บสี่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้เหลือเชื่อเลยครับในราวนี้
Oh my god
Dark Cover อันเดียวที่ส่งเข้าไปอยู่ตรงกลาง
เราเวอร์ให้เออคือ MITH ก็เวอร์ให้ต้นราวครับแต่อันนี้คือดี
คือเลยฝั่งไทยแล้วส่งแถวหลังเนี่ย
เอส ซีก็เวอร์คืนให้เหมือนกันครับตอนหลัง
ไล่ defuse ไปไป
ด้วยความที่เขามี smoke เหลือแล้วก็
มั่นใจมากๆ firepower สูง
ไม่ยอมไปยืนด้วยครับจริงๆมันต้องยืนทั้งคู่แล้วก็สู้ทั้ง
จัดๆนะ
สิบสองคิวครับ
คู่ไปเลยครับ ถ้าจานติโซว่าก่อนเนี่ยมันก็แพ้ครับ
Crazy Guy
ประกาศว่าจะเป็นสองหนึ่ง
Crazy จริงตอนนี้
แล้วก็โดน smoke โฮ smoke ด้วยมันยากเกินไปหน่อย
ต้องยอมรับว่า เอ็ม ไอ เอส
แอบเล่นไม่ดีนิดนึงครับ
ได้แล้วเคลียร์จังหวะแรกได้แล้วแต่กลับว่า
จริงๆน่าชนะไปแล้วเพราะว่า
พอมาเจอสองตัวผู้เล่นที่เขา rotate มา
ปาฏิหาริย์ให้แล้วเอาไปเอาไปสามแล้วครับ
site อย่าง เครซี่กายอะเดสกาย
ต้น ต้นเรา
เข้ามาแล้วก็เหมือน
หมายตอนเข้า execute เข้า
ดึงเกมกลับให้กับทีม
แต่ตอนเล่น post plan แอบเล่นไม่ดีครับตัดสินใจพลาดไปหน่อย
อย่างน้อยขอ เจ็ดห้า ครับครึ่งเวลาแรก
map ต่อไปเลยครับพูดตรงๆว่า map นี้ไม่
แล้วโผล่มานี่ไงสี่พันเจ็ด หรอเป็นไง
เนี่ยอันนี้คือ performance ผู้เล่นนะครับ
มาเชลมาแบบโอเปอเรเตอร์
เออ <laughs> แชทพิมพ์มา
ง่ายๆเลยเอา Marshal ไป
โอ้โห
peek Op ตรงกลางอะ
นี่ฮะ
ถ้าไม่ได้กะว่าแม่นมากๆหรืออะไรมากๆไม่ไม่ชนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้การชนะด้วย
มาเชลกระดุม
ไปก็จริงครับแต่
แท็กติกครับอันนี้ ชนะด้วย performance ครับ
ต้องรอดูครับว่าตอนนี้บอสแมปครับในแผนที่
ซึ่งเผื่อใครเผื่อใครสงสัยนะครับว่าผมจะพูดถึง performance ผู้เล่นบ่อยไหมผมจะพูดถึงเลยนะครับ
ไปครับยังเช่นเดิมเลยครับในฝั่งของ A site
ถ้าไปดูคลิปกันก่อนคือผมพูดแต่เรื่องแท็กติกอย่างเดียว
ตาจากยอนครับ A site นี่ก็เป็นเวเลยครับที่ฝังตัวอยู่ด้านใน
ไม่พูดถึงเรื่องการยิงใดทั้งสิ้นครับ
รอให้ทางของ เอ็ม ไอ เอส เนี่ยได้ค่อยๆยึดพื้นที่ในการบุกเข้าไปก็ดูอยู่ว่า เอ็ม ไอ เอส เลือก site ไหนครับ
คีรัวรู้ครับแบบนี้ เล่นประจำเลยครับเครซี่กายมุมนั้น แล้วก็ยิงดีคอนโบมาด้วยครับยิงประตูไปก่อนครับผ่านของเวมาจังหวะนี้
เนี่ย ประเด็นคือ ดี เอส ซีปล่อย MITH เล่น mid to A ครับแบบ
ดีซีจ่ายต่อครับไปเคลียร์ด้านซ้ายของ
A speed อะครับ
A Tower ไหลเข้ามาแล้วครับได้ด้านของเครซี่กายไปเอาสวยงามจังหวะนี้ยังไงต่อเรียบร้อยหรือเปล่าครับสไตล์รอนด้านของกระดุมด้วยเหมือนกัน
แบบเหมือนมั่นใจมากว่ายังไงก็ไม่ไหวครับหมายถึงว่า MITH ยังไงก็เข้าไม่ได้ครับ สามารถยืนได้ไม่ก็สามารถ retake ได้
จังหวะกระดุมจะเดินสูงไปหาดักตัดแต่การว่าไปโดนตัดไปแล้วแบบนี้ลาสเคียว
มั่นใจมาก แต่ที่ส่งมาแบบนี้เพราะแม่นล้วนๆนะครับ Marshal สามอันเดินไป
ได้และเดยอน เนียนๆอยู่ด้านในไซด์แล้ว
peek เดินไป peek ยิงได้หมดอะ
ซี จี อาร์เอส
ไม่ปกตินะเนี่ย
รอ headshot เดยอนไหล
ครับคุณผู้ชมครับ
คือมันได้ราวมันโอเคครับแต่ว่าหลังบ้านจะปวดหัวนิดนึงเพราะว่าเทคนิคเราแพ้ครับ
เราบอกว่าเคซี่กายแบบดูจาก score kill เนี่ย ซี จี อาร์ เอส นะ
แต่ว่าผู้เล่นเราโหดเกิน
ว่าอินเทอร์มาเหมือนกันนะของ
หรือว่า MITH เป็นทีมที่ผู้เล่นโหดเกิน
เอ็ม ไอเอส
ใช่แล้ว
ไปจนมองไม่ออกว่า
สิบสองคิว ไม่ยอมแพ้
วิธีเล่นมัน reliable ขนาดไหน
ครับเรานี้ฮะเอ็ม
ก็เลยไม่ยอมเปลี่ยนสักที
ไอ เอส คืนไป
แต่ก็คงไม่เป็นไรมั้งถ้า
โอเปอเรเตอร์ครับ
ถ้าคิดว่าระดับ Ascension ชนะได้ก็ก็เข้าไปโดนยำเต็มๆตอน
คืนมาในมือของเวร่าครับยังสามารถใช้งานได้อีกแล้วครับในการ ตั้งรับแผนที่
แปซิฟิกก็ได้ คือถ้าเข้าไปแปซิฟิกสภาพนี้ยังไงก็โดนยำครับ
เอาละครับ DSG เอาโดนครับ
ถ้ายังไม่เปลี่ยนวิธีเล่นแบบนี้นะ
ครับ ด้วยครับแบบนี้ รีคอนไปหลังครับแล้ววิงแมนไหลเข้ามา
แต่ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหานะ
ใส่หน้ามาจังหวะนี้และเป็น
ถ้าเข้าไปแล้วก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ MITH ถือว่าผ่านมาตรฐานครับ
แถมไปอีกหนึ่ง
เต็มร้อยได้ได้เกิน ห้าสิบ คะแนนแล้ว
เลยครับจังหวะแมนเชสเตอร์
ผ่านแล้ว
เข้ามาด้านใน site นะชัดเจนครับพยายามจะขึ้น control tower แล้วเกิดซิกลาย
แค่ไปหาอีกห้าสิบ คะแนนเพื่อจะไปแชมป์โลกเฉยๆครับ
หนึ่งฮะด้านหลังซ้ายกิโลคนเดียวคนสุดท้ายไล่มาโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่านี่คือ
จีจี้ครับแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับนี่ก็แพ้ครับ
ไม่ทำงานแล้วด้วยเหลือเขาคนเดียวครับคิรัว
เจอเรียบร้อยทุกอย่างไม่ไม่ไม่มีอะไรที่สามารถไปชนะได้ในเชิงแทคติกละเว้นว่าผู้เล่นจะลั่นทุกคนเดินอยู่ดียิงหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบราวเมื่อกี้
พลิก
วิ่งยิงวิ่งยิงเดินยิงปั๊บปั๊บปั๊บได้หมดแต่เมื่อกี้
อุ้ยป่าไปก่อนหนึ่งสุดท้ายเป็นเดยอนปิดไปครับสี่
ตามอยู่ใน
Pistol round ไม่มีอะไรหรอกมั้งน่าจะ
Grand Final
มันมัน pistol round ส่วนใหญ่ดูที่ performance ผู้เล่นครับ เพราะว่า strategy มันไม่มีผลต่อ pistol round ขนาดนั้นครับสุดท้ายมันอยู่ที่การ aim มากกว่าครับหลักๆถ้าเล่นพอๆกันนะ
แบบนี้ครับกระดุม เล่นอยู่คู่กับแลสมี set up เอาไว้แต่มอง
เอ่อ
แล้วไม่ได้ครับ headshot เปิดไปก่อน
ได้ครับ
เชอรีฟ
เป็นราวที่ต่างจากราวอื่นชัดเจน
เอ้านี่ไงเข้าไปรับไปฮะตรงนี้แหมช็อกโบครับแล้วเป็นเวล่าได้แลสไปอีกครับโอ้นี่ฮะ
ถึง อ่า ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมปกติถึงไม่ได้เห็นผมใน pistol round นะครับ เพราะว่ามันเป็นราวที่เน้น performance มากกว่า tactic ก็เลยไม่ค่อยเห็นผมพูดอะไรเท่าไหร่
เวลาเองก็เจ็บหนักมากๆนะฮะแต่ตัวผู้เล่นของ
เว้นตอน Full Sense เจอ MITH อันนั้นราวหนึ่งที่มันไม่ได้จริงๆในสองราวนี่
ต้องค่อยๆไล่ไปคนละไม้คนละ
Full Sense สองราวเลยพวก
ครับไหลมาวางเป้าดักรออยู่ ซี เจ เอส ตัดเวลาไปได้สำเร็จฮะเคลียร์หนึ่งตัวผู้เล่น ขึ้นมาแล้วด้านหลังพยายามจะยิงสู้อยู่เครซี่ไก่เคลียร์คิลโลไปอีกแล้วเวดิ้งหนึ่ง
เขาตั้งใจยิงใน site ก็เลยค่อนข้างตรงนี้ได้ครับ
คนเดียวคนสุดท้าย
และเรื่องความเป็นปืนพกครับเล่นระยะไกลไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยวางตรงนี้ดีกว่า
อยู่แล้วนะฮะสามตัว
ก็ถูกต้องครับ
ของ DSG ในราวนี้แล้วแท็กติกมาอีกเวลาดีฟิวสไปจะ
เอ็นทีครับ
ไม่ทันเอาครับเคซี่ไก่พลิกออกมาแล้วเฮด
อืมอืม
ฝั่งใดฝั่งหนึ่งยังไม่ สิบสาม
ถูกต้อง
ยังไม่จบอ่ะ
ในถ้าดูจากการเล่นการนู่นนี่นั่นแล้วมันจบแล้วครับแล้วแบบนี้
อยู่กันยาวๆ
ไม่มีไม่มีโอกาสเลย
จะมากี่แผนที่
ใช่
เต็มซี
ตอนนี้ครับ
เชียร์อยู่ครับพี่ แต่มันไม่มีทรงจริงๆครับแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลย
กระดุมครับห้อยอยู่
เอ่อ
มีเวลาฮะแล้วเขามา
ทีมไทยมีทีมไหนที่เก่งอีกนอกจาก MITH
กันครับ control พื้นที่ตรงกลาง
เอ เค ที อ่ะ
โผล่มาแค่แขนซ้ายครับเมื่อกี้นี้ไม่
เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไม่มีทรงนะ
ตัว
ต้องไปแก้ประมาณร้อยอย่าง
และหน้า
เต็มเต็มร้อย MITH ได้ประมาณห้าสิบ Full Sense ได้สิบคะแนนตอนนี้
สำคัญเหมือนกัน
พูดในแง่แท็กติกล้วนๆนะไม่เกี่ยวกับ performance ผู้เล่นใดทั้งสิ้น
ตำแหน่งการยืนของดูตึงไม้ตึงมือ
แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่า MITH ไม่ควรเอา Cypher มานะแบบนี้ไม่เปลี่ยนได้ละ
ดูกันต่อ
มันไม่เก่งขนาดนั้น Cypher แบบนี้
ราวที่ สิบห้า
เรียกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์อะ
ครับ ทิ้งไปก่อนของ
มันไม่ค่อยมีใครเอานีออนมาติดแถบเรา
เซตเวอร์ไว้นะครับ ตั้งแต่ใน
แต่ถ้าไม่เอานีออนติดแถบโอเปนเก่งกว่าเยอะเลย
ฝั่ง A site เนี่ย
double smoke เก่งมาก one way ก็ได้
แพ็กรองอยู่
ยิ่ง patch นี้โอเมนยังไม่ nerf ด้วยโอ one way smoke อย่างทุย one way smoke อย่างโกงเลย พารานอยก็มีโฮไซง่ายกว่าไซเฟอร์อีก
สายตาเดียวนะครับ เห็นประมาณเอารอครับ
เจอ contact กลางอ๋อยากแล้วนะมิด
เดินและ
เอา contact กลางได้ไกลมากเลยนะ
ไม่โดนนะจังหวะนี้สวยงาม
มิดเลือกเล่น passive ครับ
ไม่สวยอะ
โอเคชัดเจนเหมือนกัน
ชัดเจนเหมือนกัน
เพราะปืนได้เปรียบก็เลยเล่น passive เข้าใจได้ครับ
ซี จี ไอ เอส
แต่ก็ต้องอาศัยการยิงนิดนึงครับถ้ายิงพลาดช็อตหนึ่งคือก็แพ้อยู่ดี
middle แล้วเดี๋ยวซิกายเองก็เดินไม่ได้
สวยดันดีครับ
หาจังหวะลักไก่มาเล่นครับกระโดดเดินสูงมากแล้วตัดเครซี่กายได้แบบนี้
ตัดได้ก่อน
DSG แน่นอนครับแล้วมอสพิทปิดไว้
เนี่ยเขาก็เข้า
เขาจะอ้อมแล้วเขาทะลุเข้ามาได้ใน
เห็นปะน่ะไม่เห็นเหรอ
ยังไงดีสวิลอสหันซ้ายไหม
เซลอส
จะดึงดึงจังหวะอยู่แต่ไซรอนกับเดยอนไปก่อนคนละหนึ่งแล้วเวลายังพอมีพื้นที่การเล่นอยู่ฮะต้องเคลียร์ตัวที่
มันมันห้าสิบห้าสิบครับเมื่อกี้ ถ้าเขาออกฝั่งซ้ายก่อนเซลลอสก็ได้ตัวหนึ่ง แต่เขาออกฝั่งขวาก็ตาย
โฟกัสในส่วนของ
แต่อย่างที่บอกมิดเล่น reliable play เยอะมากครับอย่างที่บอก
ครับจังหวะนี้ใกล้มีหนึ่งเห็นแล้วสไตลอนมาแห่แล้วปาแฟกเมนดิ้งลงมาด้านล่างมาเวลาได้ไปก่อนหนึ่งมา ซี จี เอส ได้เวลาไป และเหลือ
โหนี่ขนาดตัดฮิสกายได้ก่อนยังแพ้เลยเนี่ย
ซี จี เอส ขออีกหนึ่ง
โดนอ่านมาเต็มเลยครับ
หันดาวโคเวอร์
อ่านเรียบร้อยเลยว่าแพ้อะไรไม่ไม่แพ้อะไร
สองตัวเล่นแล้วทิ้งตัวไซรอนเนี่ยฝังอยู่ด้านใน
แบบนี้น่าจะ
การการ defuse ไปกระดุมจังหวะจะแตะแล้วเขาอ้อมมาได้ timing ดีกว่าครับไซรอนยังคงเป็นร
แอบถึงแพ้ถึงมิดจะแพ้ถึงจะเดามิดแพ้ก็อยากเห็นห้าแมตช์นะอย่างน้อยๆ ตอนนี้ต้อง force ด้วยครับเราเมื่อกี้ซื้อเต็มแล้วไม่มีไม่มีอะไรเหลือเลยบังคับซื้อเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเขาเล่น Outlaw ครับ
ระ
สุด ดี เอส จี แม่งเต็งหนึ่งจริงแล้วเล่นเล่นดีมากเลย เพิ่งรวมทีมได้เองอะ
ซ้ายเนี่ยเดินเข้ามาแล้ว
เผื่อเผื่อลืม factor นี้ไปนะครับ MITH รวมทีมกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่า DSG เพิ่งรวมทีมใหม่ครับ เปลี่ยนผู้เล่นไปนู่นนี่นั่นครับเดยอนกับเคซี่กายเพิ่งเข้ามาเอง นี่เป็นทัวร์แรกด้วยซ้ำที่เพิ่งเข้ามา
สองต่อหนึ่งส่งไซรอน
เพราะบีดเพิ่ง disband ไปไม่นานเอง
เงียบๆเก็บเสียงมาเรื่อยๆแล้ว
คือเขายังเล่นไม่เข้ากันด้วยซ้ำครับ
หน้าหลังให้กับเพื่อน
ใช้พูดง่ายๆสองเต็งหนึ่งชิบหายแล้ว
ครับ ของ DSG
ปีหน้าปีปีหน้าไม่ได้เห็นไทย Ascension เนี่ยเลย
ด้วยความที่
เว้นว่าจะมีปาฏิหาริย์มิดเปลี่ยนวิธีเล่นที่เล่นมา สอง ปีฟูเซนเอ่อแก้ปัญหาล้านอย่างที่มีไม่ก็ เอ็น เค ที
ต่อฮะ
ที่ยังไม่ได้ดูเก่งจริง ก็มี สาม อย่างมั้ง
โจทย์ใจ
ชาร์เปอร์ไม่รู้ว่าเพิ่งเพิ่ง
ครับทำอย่างไร
เพิ่งรวมผู้เล่นใหม่แต่ชาร์เปอร์น่าก็น่าจะไม่มีทรงอยู่ดีครับ ต่อให้ผู้เล่นดีแค่ไหนแต่ว่าเรื่องแท็กติกไม่ดีมันก็เท่านั้น
ในราวนี้นี่จะไปเสียและพลาด win ให้กับทางของ DSG ไป
ด้านหน้า A
เนี่ย
อ๋อ
บายมา
ปล่อยกลางนั่นน่ะ
เปิดมาเวล่าครับ
เอารอ
จริงๆกลางมันต้องปล่อยเลยหรือเปล่าถ้าจะดันหน้า A
เรซี่กาย
แต่ก็ก็ตามนั้นครับ
ก็
แพ้แล้ว
รอคน
มัน
มานะครับ
อันนี้คือราว force ครับบังคับบังคับต้องซื้อทุกอย่างครับจริง
ครับเห็นแล้วครับเอาโดนครับขึ้นมาครับเปิดหน้า
ๆ ไม่น่าซื้อห้าใบด้วยซ้ำ
ก่อนครับแต่
ตัวผู้เล่นเท่านั้น
ประเด็นคือมิดจะสามารถเจอเจอปัญหาตัวเองได้หรือเปล่าในเรื่องนึงเพราะปัญหาของมิดไม่ได้ไม่ได้พุนลาแบบฟูเซนครับฟูเซน
เอา
คือมองตรงไหนก็เห็นปัญหาครับ แต่ว่า MITH อะปัญหามันประมาณ หนึ่งถึงสอง จุดเอง เรื่อง comp เรื่อง reliable play
ที่มาเป็นการเดียนนะครับ
อืมแค่ประมาณ สอง อย่างเองครับ แล้วก็เรื่อง role นิดหน่อยของคิรัว แต่ที่เหลือค่อนข้างแน่นแล้ว basic ค่อนข้างแน่นแล้ว MITH อะ
อยู่ด้วยครับ
มันเหลือปัญหาอีกสองสามอย่างให้แก้เองครับ คำถามคือ MITH จะสามารถเจอปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า
แก้มือที่ยอดเยี่ยม
ซึ่งจากที่ดูมา สอง ปีก็เหมือนจะไม่เจอครับ ปัญหาเดิม สอง ปีแล้ว
เป็นแปดสี่
ประเด็นหลักคือทีมในไทยมันเก่งกระจุกทีมเดียวครับ
หลังเนี่ยได้ต่อเนื่องเนี่ย
มันมันไม่ค่อยมีทีมอื่นที่มันมาต่อกรแบบทีมสมมติปีก่อนนู้นก็เป็น MITH แล้วปีนี้ก็เป็น Full Sense มันมันชนะมาทีมเดียวแบบยาวๆแบบชิวๆไปเลยแล้วทีมอื่นมันไม่ได้ตามมาทันครับ
ในแผนที่นี้ต้องการเป็นแค่
ทีมที่ชนะได้ไป Ascension มันก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกับทีมที่มันแข็งจริง ๆ พอไปเจอใน Ascension มันก็เลยไม่ไหวครับ
เซฟิรอสครับ
ไม่ไม่สามารถเรียกว่าไม่สามารถหาปัญหาของตัวเองได้เพราะว่าชนะมาตลอดครับ
แล้วเปิดมาจังหวะนี้ยังไงครับ แล้วแฟดได้จ่ายเข้ามาลีคอนโบตามต่อมาและนี่ฮะอัพดับมาแล้วครับอ่าได้ไป สอง เลยครับเวล่า
ไม่ได้ดูเกมเลยนะเนี่ย
เซฟิรอสครับแล้ว
พูดปัญหาล้วนๆเลย
ไม่ได้ทางด้านของกระดุมครับคลาสสิกครับเก็บไปด้านของ
ฝั่งของ A Tower เอ เในการเข้า retake
นี่คลิปนี้เป็นปัญหา MITH เลยเนี่ยเพราะดูสภาพ MITH แน่น่วมน่วมหนักเลย
สี่นี่ฮะเสียเปรียบอยู่หนึ่งตัวผู้เล่นต้องหาตัดก่อนครับเอ เอสแล้วจังหวะจะได้ขึ้นมากระดุมชาร์จหน้าใกล้ไซล็อกไม่ยอมเปิดมุมมาแล้วไซกระดุมเอาไปสองคิวคิวให้กระทีไปวางหน้ารออยู่แล้วตัวสี่บาทต่อคิวกระดุมเหลือแค่เดินย้อนคนเดียวสุดท้าย defuse ไปไป ซี จี เอส แต่เขาอ้อมหลังมาไกลแล้วเฝ้าและมาเกียร์ไปหนึ่งเกียร์ไปหนึ่งแล้วเขา defuse ไปสำเร็จไปแล้วครับเอ เอสยังคงเบรก
ยันทีครับ
บุกของ ดี เอส จี เอาไว้ได้
นี่เอ่อนี่ก็คือแพ้เรื่อง strategy เหมือนเคยครับ โดนเขาอ่านไส้อ่านพุงคาหมดเลย แต่ว่าเมื่อกี้กระดุมเอาให้เฉยครับ
อ้อมมาเนี่ย
ครับ
เกือบไปแล้ว
ปืนดาดาดแข่งกันกระดุมเก่งเฉย
ศูนย์จุดห้า วิ
นิดนึงเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ
จริงๆกระดุมให้เวอร์เกินไป ดี เอส จี ไม่ได้คิดว่ากระดุมจะเวอร์ขนาดนั้น
แล้วก็ไล่
ไม่น่าสิบสองหนาวครับเมื่อกี้ลาวปฏิหารย์เผื่อไม่เข้าใจ
เอาเดยอนตัดกระดุมไปก่อน
คือโดนอ่านแผนเละทุกราวเลยครับ เมื่อกี้แค่ปฏิหารย์เฉยๆนะ
ตัวแรกได้ไปนะฮะจังหวะกระดุมจะเดินขึ้นมาเล่นสูงเหมือนก่อนก่อนหน้านี้ครับทำไม่ได้ครับ
นึกสภาพดูคลิป MITH กับ ดี เอส จี ตอน grand final แล้วเอ๊ะตอน Upper Final เสร็จแล้วมาดูคลิปนี้ต่อโอ้โหหนังคนละม้วน
สร้างพื้นที่การเล่นให้กับทีม
หมายถึงวิธีวิเคราะห์นะ
มาอีกแล้ว เดินกลางอีกแล้ว สงสัยบ่อยเหลือเกินตรงนี้ โอ้โห รอบนี้ไม่พลาดครับเบลล่า
เนี่ยต้นอ่านขาดหมดเลย
อัพดับอัพดับอัพดับ
เขาแทบจะรู้หมดเลยว่า MITH ต้องการทำอะไร
ให้ตรงนี้
และ MITH จะชอบยืนตรงไหนอะไรพวกนี้รู้หมดเลย
เอ ไอ เอส สายใกล้คิ
สังเกตว่า ดี เอส จี ไม่เล่น book play เลยสักราวเดียวตอนตอนเล่นนะครับ
แลสเองก็จ่อรอ
คือเล่น punish ล้วนๆเลยครับ
คนรอพีเข้ามา กลับมารอเป้าบูเปิดจะลองวัดดูแล้วแลส
โอ้ my god ปาฏิหาริย์ละ
อีกไป drop ตรงนี้ด้วยครับคนสุดท้ายของทาง DSG ครับต้องเข้ามาเอา
ปาฏิหาริย์เก่งจัดอะมิดอะ
ต้องยิงให้เขาหลอนบ้างนะอันนี้ มา B เจอแลสไป
แต่ก็เท่านั้น
A เจอกระดุมอย่างนี้นะครับอืมระวังสตาร์เพิ่ม
แก้แผนอยู่ดี
เนบูล่าไหม
แผนสู้ไม่ได้
ยังครับจำ
เจ้ายอนจริงๆ save เลยก็ได้นะ
เนียนต่อมาด้านหน้า
ส่วนเดยอน
ก็รู้ดีครับว่าจะ
ไม่มีของต้องวางด้วยตังค์เยอะ
สามวินาทีสามมุมและมาติดและตุ๊บเรียบไหมยังเรียบร้อยฮะตรงนี้ยิงให้เขาหลอน
เนี่ย ดี เอส ซี เขาก็ stack ulti อยู่ดีครับ
แต่ด้วยความที่เขา
ประเด็นอะ
win streak มาเนี่ยยัง
ต่อให้มีจาวเวอร์เอ่อลามละตัว ซี เอส หนึ่งกระดุมเมื่อกี้หนึ่งตอนนี้เป็นแรดเนาะ
เคลียร์ไปทีละด่าน
เดี๋ยวสิบรอบกับคิโลอีกอย่างคนละคนละราวก็ยังไม่ถึงเลย
ใกล้เคียงละ
ครับ
เริ่มจะ
อีกสามราวมันก็แค่สิบสองเก้าเลย
รอบนี้ครับมีสาม ultimate ครับสำหรับ MITH ในฝ่ายตั้งรับ ซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันครับในราวที่ เก้า ที่จะเบรกไม่ให้กับ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
เชียร์ครับตอนนี้ตอบห้า overtime ครับแผ่นที่แรกมาฮะ
ไม่ถึงหรอกพี่
แล้วยังไง
ถึง overtime ก็แบบ
มาอุ๊ยยิงเจ็บหนักเหมือนกัน
นึกว่าแชมป์โลกมั้ง
Hunter Fury เบรกก่อนจาก ซี จี อาร์ เอส พยายามจะเบรก
ไม่ถึงแชมป์โลกก็ไม่มีใครหัน
แล้วป๊อปแฟดไดมาจังหวะนี้
โดน
ไม่ได้แล้วครับตัวของเวนตัดไปจังหวะนี้จ่ายพารายา timing มากระดุมได้นะของเวนมาด้วยเหมือนกันจังหวะนี้และกระดุมโดนจากของเวล่าไปเปิดคอสปีดีวายต่อเนื่อง
เทรด ไปเลย
เวลาจะไม่ทันเอาเนี่ยต้องปล่อย
ชนะอยู่ดีมั้ง
เข้าไปดีฟิสไปแล้วฉีกเป้ามา
โอ้โห my god
จากเดยอนครับคลัตช์กลับมาให้
อันนี้ว่าเขาไม่ได้นะครับ เพราะเราเวอร์ใส่เขาเยอะกว่านี้หลายเท่าแล้วครับ เราเราเวอร์กว่านี้ประมาณห้าเท่าแล้วครับ แต่ก็ยังก็ยังแพ้
หลายช็อตมากเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็น
บางทีครับบางที
ไดออนเองหรือ